วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลำพูนนะครับเพื่อนๆกับบ้านสไตล์มินิมอลนะครับขนาดฟังก์ชัน 175 ตารางเมตรนะครับ3ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 โรงจอดรถ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะครับกับราคา 2.85 ล้านบาทนะครับเพื่อนเข้ามาโซนแรกนะครับเพื่อนจะมี terrace ทั้งหมด 2 โซนนะครับโซนแรกจะเป็นโซนประตูนะครับถัดเข้ามาอีก1โซนนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกห้องรับแขกก็จะประกอบไปด้วยตัวห้องรับแขกพร้อมห้องรับประทานอาหารนะแล้วก็ในส่วนนี้ลูกค้าก็จะเตรียมไว้สำหรับติดทีวีแล้วก็ built-in นะครับเพื่อนในส่วนของห้องรับแขกนะครับเราเชื่อมกับ terrace หน้าบ้านนะครับระหว่างงานตรงนี้คือช่างกระเบื้องกำลังเริ่มปูกระเบื้องพื้นแล้วนะเพื่อนในส่วนนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำรวมนะครับเพื่อนสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับเลือกห้องน้ำทั้งหมด 3 ห้องนี่คือสีกระเบื้องเหมือนกันหมดเลยครับเพื่อนก็จะออกอารมณ์แบบมินิมอลเรียบๆอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่เป็นห้องนอนสำหรับเจ้าของบ้านทางสถาปนิกก็จะออกแบบให้สำหรับไว้ take view หน้าบ้านถัดมาอีกหนึ่งห้องอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่2ครับอันนี้เป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่เป็นห้องนอนที่วางไว้สำหรับโซนหลังบ้านในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่3ในจุดที่ผมยืนนะครับเพื่อนลูกค้าออกแบบไว้สำหรับเป็นครัว built-in นะครับและเชื่อมกับครัวไทยนะครับทางฝั่งทางนอกนี้ทางบริษัทได้เตรียมสุขภัณฑ์จะมาติดตั้งให้กับลูกค้าแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากหาผู้รับเหมาสร้างบ้านบริษัทรับสร้างบ้านที่มีมาตรฐานนะครับติดต่อมาได้นะครับในเพจมีทรัพย์อนันต์คอนสตรัคชั่นรับสร้างบ้านนะครับสำหรับวันนี้ผมช่างไทยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ